อย่างซิ่งครับ CB 500แห่ง โยกครับสายโยกสายโยกสายจี้ตูดด้วยไปจี้ตูดสติดเลย อ๋อหนอ สายโยกครับสายโยก นี่นี่ เด้เด้ แฮนด์มันกว้าง ขับยากดีนะไม่ติดปีบข้างด้วย รถติดครับปิดสะพานรถโยแล้ว ผมดีใจมากเลยรถยนต์จะได้ติดแม่งบนแม่งอยู่นั่นแหละชอบด่ามอเตอร์ไซค์นะ นะครับเรามอเตอร์ไซค์รถเล็กครับเราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเย็นๆไข่นะฮะ ติดรถโยโปรดหลีกเลี่ยง โอ้โห มาดิ ติดชิบหายเบียดชิบหายแล้ว ดูครับพี่น้อง เอาดิเอาดิ <laughs> แล้วเรามาเจอ CB 500ครับ เอ้ยนี่เวอร์ซิสติดปี๊บข้างด้วยชิบหายลำบาก ปิดรัดเยอะ ดีดี ดูดิพวกรถยนต์ทำงานกัน <laughs> เห็นชอบด่านักด่ามอเตอร์ไซค์ เราก็ไปเรื่อยๆครับถ้าเราขับรถยนต์มาวันนี้ไม่ถึงหรอก ขับจากนนท์โน่นมสว ให้เวลาขับ จากนนท์ไปหัวหินยังถึงก่อนมสว ซิกแซกไปครับ ตามเข้าไป นี่ครับปิดสะพานข้ามแยกแล้ว สายโยกเรา สายขวาซ้ายขวา เนี่ยครับปิดแล้ว สะพานจอมปัญหาครับ จอมปัญหาของมอไซค์เลย กับตำรวจไม่ถูกกัน ตรงไปก็ไม่ให้ตรงกูพอข้ามสะพาน จับเฮ้ย ขับทัวริงนี่ผมว่าสบายมากสบายกว่าผมขับ ZX10 อีกนะ ช่องไหนดี Can we ไม่ได้เดือดร้อนพวกมอเตอร์ไซค์หรอกนะเดือดร้อนรถยนต์ ผมก็มีรถยนต์ผมยังไม่ใช้รถยนต์เลย ก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวถึงกับอยากจะสบายต้องอยู่ในห้องแอร์ มีมอเตอร์ไซค์ขับได้ถึงไวทำงานไวทำงานไม่สายก็เพราะมอเตอร์ไซค์ป่ะครับมีเงินใช้ก็เพราะมอเตอร์ไซค์นี่แหละ รถยนต์ก็ไว้ท่องเที่ยวโน่นต่างจังหวัด ไปหาญาติ อะไรประหยัดได้อะไรมัน นั่นได้ก็ทำไปเถอะ โล่งเลยครับของซาเซ่10มานี่นะ ผมหัวกับ CB500X มันน่าดู หมดปอกแล้วครับฟิลาโน่ไง เจอเวฟนี่จนเวฟส่วนผมหายเลยนะ แรงที่หายเวฟบอกเลย อยากได้ใจมันเอามาไม่ค่อยใช้งานไม่ค่อยคุ้ม ไปครับหมดปอก เนี่ยหมดแล้วเนี่ยดูข้อมือเนี่ย ตันแล้วเนี่ย ฝนอุ้ยเหมือนฝนจะตกเลยมองไปไกลๆ เฮ้ย แท็กซี่นี่แม่งเอ้ย แช่ขวาอยู่นั่นน่ะ เกือบจิ้มแล้วแอมเอ ขวาก็แช่มายาวโอ้โหมันขับอยู่60 40เหวอเลยกู